สวัสดีครับ ผมนายรัฐธรรมนูญทองกรครับ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์ รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งสองสองสามเก้าศูนย์สี่แปด ครับ วันนี้จะมาพิจารณาโจทย์ที่อาจารย์ให้มาครับ จงหาลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง x กำลังสามลบหนึ่งส่วน x กำลังสี่ลบหนึ่งคำแนะนำ x กำลังสามลบหนึ่งเท่ากับ x ลบหนึ่งคูณ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง x กำลังสี่ลบหนึ่งเท่ากับ x ลบหนึ่งคูณ x บวกหนึ่งคูณ x กำลังสองบวกหนึ่งการวางแผนการทำงาน หนึ่ง พิจารณาโจทย์ สอง ตัดตัวประกอบร่วมออก สาม แยกตัวประกอบ สี่ แทนค่าหาคำตอบ ห้า หาคำตอบสุดท้าย แสดงวิธีหาค่าลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง x กำลังสามลบหนึ่งส่วน x กำลังสี่ลบหนึ่งเท่ากับ x ลบหนึ่งคูณ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งคูณ x บวกหนึ่งคูณ x กำลังสองบวกหนึ่งตัดตัวประกอบร่วมออก x ลบหนึ่งกับ x ลบหนึ่งตัดออก จะได้เท่ากับ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งคูณ x กำลังสองบวกหนึ่งแทน x เท่ากับหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสองหนึ่งกำลังขอโทษครับหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งคูณหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับสามส่วนสองคูณสองเท่ากับคำตอบสุดท้ายนะครับ ตอบสามส่วนสี่ครับ ขอบคุณครับ